เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
โลกใบนี้ปกครองแล้วก็ดูแลกันมายาวนานในทุกประเทศ รัฐศาสตร์มีปัญหาอะไรทำไมถึงเกิดเรื่องราว การปกครองในซีเรียก็เป็นซะอย่างนั้น สงครามกลางเมืองยาวนานระดับ ยี่สิบ กว่าปี จริงๆอาจจะ ห้าสิบ กว่าปีถ้านับรุ่นพ่อ รวมมาถึงเกาหลีใต้ การปกครองที่ยักแย่ยักยันกันไปมา ประเทศไทยก็พูดถึงอยู่แต่ปฏิวัติตลอดเวลา มีอาจารย์ที่เป็นซุปเปอร์อาจารย์ที่ท่านเคยฉีกบัตรเลือกตั้ง อารยะขัดขืนคุณผู้ฟัง แน่นอน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไชยันต์ไชยพรครับ สวัสดีครับอาจารย์ไชยันต์ครับ
สวัสดีครับ คุณวาสพงศ์ครับ
อาจารย์อาจารย์บอกว่าให้ชวนเราชวนคุยกันไปเรื่อยๆ และเดี๋ยวอาจารย์ค่อยตอบคำถาม
ครับ
<laughs> อาจารย์เราเริ่มอย่างนี้ฮะ คือในเกาหลีใต้เนี่ย คือระบอบการปกครองของเขาเป็นประธานาธิบดี แล้วก็มีสภา ทีนี้ที่นี้พอสภากับประธานาธิบดีต่างคนก็ประชาชนก็ต่างเลือก ทีนี้พอเขาขัดกันแล้วมันมันขบกัน มันไปต่อไม่ได้ฮะอาจารย์ ในแง่ปรัชญารัฐศาสตร์อาจารย์มองไงฮะ
เอ่อก็รัฐธรรมนูญเขาก็ให้อำนาจประธานาธิบดีในการประกาศกฎอัยการศึกนะครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วก็เขาก็ให้อำนาจของรัฐสภาในการตรวจสอบถ่วงดุล
อืม
นะครับก็ทีนี้พอประธานาธิบดีเขาประกาศเสร็จแล้วตามรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าประกาศเสร็จแล้วก็ต้องรีบแจ้งให้สภาทราบโดยไม่ชักช้า
อืม อือฮึ
อ่า ก็แจ้งไปแล้วสภาเขาก็ไม่เห็นด้วยครับ
<laughs> ครับ
เอาก็ถือว่าเป็นเรื่องถ่วงดุลกันนะฮะ ทีนี้มันจะมาถึงขั้นถอดถอนอะไร ก็ปรากฏว่าเสียงไม่พอ
อืม
เสียงไม่พอไม่พอก็ต้องไม่พอฮะ
อือฮึ
ก็เป็นเรื่องของระบบที่ไว้ออกแบบมาให้ตรวจสอบถ่วงดุลเท่านั้นนะฮะ
ฮะอาจารย์ทีนี้ประธานาธิบดีก็อธิบายว่าโอ้เขาก็ใช้สิทธิ์ไปตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายที่อนุญาตให้เขาทำ
ครับ
และเขาก็อยากจะพาประเทศชาติรอดจากไอ้บ่วงของการที่ที่ทำงานไม่ได้เช่นเดียวกันคือเหมือนกับตัวเองก็อ้างว่าเขาก็เจตนาดีซึ่งอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอาจารย์ขณะเดียวกันประชาชนมองว่าเอ๊ะไอ้การประกาศกฎอัยการศึกของคุณมันมีที่มาไม่ไม่โปร่งมากพอมันเป็นการแก้ปัญหาภายในไม่ได้เป็นเกาหลีเหนืออะไรที่เขาอธิบายอาจารย์ก็เลยเกิดม็อบขึ้นทีนี้อาจารย์มองเข้าไปแล้วอาจารย์เห็นว่าเอ๊ะไอ้ไอ้การออกแบบแบบนี้มันมันเป็นจุดอ่อนไหมฮะมันทำให้บ้านเมืองเดินไม่ได้หรือจริงๆแล้วมันมันถูกต้องแล้วอาจารย์
ก็ในแบบของเขาน่าจะถูกนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะ
โอ้
เพราะว่าของเขาเนี่ยอย่างเมื่อกี้คุณวาสพงศ์ก็บอกว่า มันก็เป็นการเมืองของทุกมันเป็นการเมืองทั้งสองฝ่ายคือประธานาธิบดีก็มาจากการเลือกตั้ง
อือฮึ
บรรดาสสก็มาจากการเลือกตั้งก็ต้องมีฝักฝ่ายทางการเมืองนะครับ
อืม
อ่าก็เหมือนกับในกรณีของฝรั่งเศสเนี่ยนะฝรั่งเศสก็มีประธานาธิบดี
ฮะ ห้า ครับ
มีนายกรัฐมนตรีนะครับมีรัฐสภาแบบนี้แหละ
อืมเปลี่ยนตัวเหมือนกันตอนนี้อืมครับอืมอืม
ทีนี้ คนคนก็ต้องปรับคือหมายความว่าของเกาหลีเขาก็ไม่มีสถาบันกษัตริย์มานานแล้วนะฮะ
อือฮึ
อ่าอย่างของของฝรั่งเศสเนี่ย เขาก็มีการยุบพรรคการเมืองเหมือนกันนะครับ
ฮะ
อันนี้ผมเปลี่ยนประเด็นมานิดหนึ่งว่า ในฝรั่งเศส ก็มีมียุบพรรคการเมืองของประเทศไทยเราก็มียุบพรรคการเมืองนะฮะ
อ่า ฮะ
ในนี้ของเรายุบพรรคการเมืองเนี่ยอ่าก็ไปอยู่ที่ ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ของฝรั่งเศสเนี่ย ผมให้คุณวัฒนพงศ์ลองเดาดูนะครับว่า อำนาจในการยุบพรรคการเมืองของฝรั่งเศสอยู่ที่ไหน
โอ้อาจารย์ถ้าผมเดาผมเทียบกับไทยถ้าของไทยอยู่ที่ศาล แต่ของเขา
ศาลรัฐธรรมนูญของไทยเรา
อือฮึถ้าของเขาล่ะครับ
ต้องให้เดาก่อนนะแบบ
ให้เดาโอ้
เดาแบบ เดาสามครั้ง
เดาสามครั้งเลยเหรออาจารย์ครับโอ้โหอาจารย์เดี๋ยวฝรั่งเศสเนาะอำนาจยุบพรรคการเมืองก็น่าจะอยู่กับศาลไหมอาจารย์ในนี้เดาครั้งที่หนึ่ง
เออ อ่ะครั้งที่หนึ่งศาลนะฮะผมยังไม่เฉลยนะครับครั้งที่สองล่ะ
ฮะ โหอาจารย์อำนาจยุบพรรคการเมืองเขาไม่มีสถาบันกษัตริย์อ่ะอ่ะฝรั่งเศสอะนะฮะและจะอยู่ที่
อืม ของของไทยของไทยเรานี่อำนาจยุบพรรคก็ไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่กษัตริย์นะฮะ
ใช่ฮะอยู่ที่ศาล
ที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่า
อืมใช่ฮะฮะ
ของคุณคุณวัฒนพงษ์เดามานะท่านผู้ฟังเราเห็นผมกับคุณวัฒนพงษ์เล่นเกมเกมตอบคำถามกันเนี่ย
<laughs>
กอกายคุณวัฒนพงษ์ตอบมาแล้วว่าศาลนะครับมีไหมมีมีอีกไหมครับข้อขอไข่
ครับ อาจารย์คือคือยุบพรรคการเมืองจะไปอยู่กับสภาก็ไม่ได้เพราะสภามันก็เป็นมันก็เป็นนักการเมืองจะให้นักการเมืองยุบพรรคการเมืองด้วยกันมันก็จะดูประหลาดนะอาจารย์ไปอยู่ที่รัฐบาลอ่ะไปอยู่กับฝ่ายบริหารไหมอาจารย์
เออ เก่งมาก
ไม่ได้อีกอ่ะ
เพราะว่าตอบมาสองข้อนี่คุณวัฒนพงษ์นี่ตอบถูกทั้งสองข้อเลย
อุยตะ
คือ
ทำไมดูเก่ง
คือที่ฝรั่งเศสเนี่ยอำนาจในการยุบพรรคเนี่ยมันมีสอง สองฝั่ง
ครับ
อันแรกเลยอยู่ที่ฝ่ายบริหารอันที่สองอยู่ที่ศาลศาลนี่คือศาลธรรมดานะฮะไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญของเขาไม่มีศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อ ครับ
ของเขามีสภารัฐธรรมนูญ
โอ้
ครับซึ่งซึ่งไม่มีอำนาจยุบพรรคการเมือง
ครับ
ทีนี้ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่าที่เล่าให้รู้จักฝรั่งเศสก็เพราะจะได้นึกถึงเกาหลีใต้
ครับ อ่าฮะ
นะฮะ
ฮะ
คืออย่างนี้ เวลาจะจะมีการยุบพรรคการเมืองในฝรั่งเศสเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องมันก็อาจจะเริ่มที่ว่า รัฐมนตรี รัฐมนตรี ความมั่นคง
อือฮึอืม
นะครับคือของเขาของฝรั่งเศสเขาใช้คำว่ารัฐมนตรีความมั่นคงของเราอาจจะเป็น มหาดไทย
อืม
เป็นกลาโหมอะไรหรือยุติธรรมก็ได้เนี่ยนะสามกระทรวงเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ
นี่ท่านรัฐมนตรีความมั่นคงของฝรั่งเศสเนี่ยเขารวบรวมข้อมูลมาแล้ว แล้วก็พบว่าไอ้ไอ้กลุ่มการเมืองหรือพรรคการเมืองใดมันเข้าข่ายผิดกฎหมายกฎหมายอะไร มันจะมีมาตราสี่รัฐธรรมนูญฝรั่งเศสกับมาตราสามในกฎหมายการจัดตั้งสมาคม
ครับ
คือของฝรั่งเศสเขาไม่มีจดทะเบียนพรรคการเมืองเขามีให้เขาให้ เขามองพรรคการเมืองและกลุ่มกลุ่มสมาคมทั่วไปให้ไปจดทะเบียนกับไอ้กฎหมายกลุ่มจัดตั้งกลุ่มนะฮะ
เป็นสมาคม อือฮึ
จัดตั้งสมาคมเนี่ย นี่คุณลองคุณวัชรพงศ์คิดสิครับว่าของฝรั่งเศสรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อกี้คุณวัชรพงศ์พูดถูกนะว่าว่าสภาเนี่ยมันก็เป็นนักการเมืองทั้งนั้นมันไม่ควรจะให้นักการเมืองยุบกันเองใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ทีนี้ของรัฐมนตรีความมั่นคงมันก็มาจากการเลือกตั้งแต่ของฝรั่งเศสเนี่ยเขาให้
เออ
ให้รมตเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้มีอำนาจในการยุบโดยการรวบรวมข้อมูล
อืม
หลักฐานนะครับแล้วก็เอาไปเสนอนายกรัฐมนตรี
โอ้
เอานายกก็เป็นนักการเมืองนี่
ก็นั่นสิฮะ
อ่ะเสร็จแล้วพอท่านนายกเห็นด้วยเนี่ยนายกก็เอาไปส่งให้กับประธานาธิบดี
ครับ
ประธานาธิบดีก็เป็นนักการเมืองอีก
ใช่
ถ้าประธานาธิบดีเห็นด้วยเนี่ยก็ออกกฎหมายยุบพรรคเลย
<laughs> เลือกตั้งมา โอ้
ไอ้นี่พูดว่าผมคิดดูดีว่ารัฐมนตรีมันก็มีพรรคการเมืองมันก็จะสังกัดพรรค
ใช่ฮะ
นายกก็สังกัดพรรคก็อาจจะสังกัดพรรคการพรรคการเมืองเดียวกับรัฐมนตรีก็ได้
ครับ
ประธานาธิบดีก็อาจจะสังกัดพรรคเดียวก็ได้หรืออาจจะเป็นพรรคตรงข้ามก็ได้
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าถ้าถ้าทั้งสามคนเนี่ยเขาเห็นด้วยแต่ว่าไอ้ไอ้พรรคที่ถูกยุบเนี่ยมันไม่ใช่พรรคของเขาอ่ะ
โอ้
มันเป็นกลุ่มการเมืองหรือพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
ฮะ
บ้านเมืองของฝรั่งเศสเขาไม่ยุ่งเหยิงเรื่องนี้นะแต่ถ้าเอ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 าโมเดลนี้มาใช้เมืองไทยเนี่ยเช่น
โอ้โห
เช่นอ่าอะไรนะรัฐมนตรีกลาโหมตอนนี้ใครนะฮะ
รัฐมนตรีกลาโหมตอนนี้เออตายแล้วคุณคุณภูมิธรรมอืม
คือคุณ ไม่ใช่มั้ง
<chuckles> ยังไงฮะ
ต้องเรียกภูมิธรรมฮะ
ภูมิธรรม <laughs> ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
เขาว่าเพราะว่าภูมิภูมิปัญญาเนี่ยท่านนายกยังเรียกภูมิปัญญาเลย
เออแหมอาจารย์นิดนึง <laughs>
เอาผมก็แซวเล่น
ใช่เข้าใจ
แหม ศิษย์ศิษย์เก่ารัฐศาสตร์จุฬานะครับ
<chuckles> ครับ <laughs> อาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์ป่ะฮะอาจารย์สอนป่ะฮะ
ผมไม่ผมผมไม่มีโอกาสได้สอนนายกนะ
<chuckles> ใช่ใช่
ผมเสียดายเหลือเกินนะครับ
อืม
อาทีนี้ในกรณีของฝรั่งเศสเนี่ย
อืม ครับ
พอก็นักการเมืองพูดง่ายๆนักการเมืองยุบกันเอง
ครับ
อ่านี้ที่เมื่อกี้นี้คุณวัฒนพงศ์พูดถึงศาลเนี่ย
ฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการยุบพรรคก็คือว่าถ้าเราเอ่อเห็นว่ากลุ่มการเมืองหรือพรรคการเมืองเนี่ยมันเป็นมันเข้าข่ายผิดมาตราสี่รัฐธรรมนูญมาตราสาม
ฮะ
ใน กฎหมายการสมาคมเนี่ยนะฮะก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็ไปไปฟ้องฟ้องศาลปกตินี่แหละ
ครับ อืม
ฟ้องศาลเสร็จศาลก็ไต่สวนมูลฟ้องอ่าเรียกเรียกฝ่ายผู้ต้องหามาอันนี้จะกินกินเวลามากในการยุบพรรคนะเพราะก็ไต่สวนกันไปสามศาลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทีนี้ของในกรณีที่ให้ฝ่ายบริหารยุบเนี่ยก็แปลว่ามันค่อนข้างจะฉุกเฉิน
ฮะ
รีบยุบเลยนะทีนี้ถ้าเอาเอาแบบของฝรั่งเศสมาใช้ในเมืองไทยเนี่ยคือเมืองไทยเราก็จะมีคนโวยวายว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ยึดโยงกับประชาชน
อือฮึ
แต่ของรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงฝรั่งเศสนี่แสนจะยึดโยงกับประชาชนเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
คือมาจากถ้าเอาถ้าเอาแบบยึดโยงมากๆเลยมาใช้ในเมืองไทยเนี่ยผมว่ามันตีแหลกลานเลยนะ
แน่นอนอาจารย์เพราะเขาก็จะยุบฝั่งตรงข้ามอาจารย์ถ้าบอกว่าฝ่ายบริหารยุบพรรคได้ในกรณีฉุกเฉินฉุกเฉินนี่มันฉุกเฉินยังไงอะฮะ
ก็ฉุกเฉินก็คือว่าเขาเห็นว่าเร่งด่วนต้องรีบยุบนะฮะ
ต้องต้องรีบยุบไอ้นี่เดี๋ยวนี้อย่างเงี้ย
คือ คือ
เออ
ถ้าจะไปปล่อยให้ศาลเขาไต่สวนมูลฟ้องรับฟ้องนะครับไปถึงสามศาลอะไรเงี้ย
เดี๋ยวจะช้าศาลสามศาลอืมอืม ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ไอ้พรรคหรือกลุ่มการเมืองที่เป็นอันตรายก็อาจจะก็อยู่ยาวไปมันก็มันก็ถือว่าถ้ายังไม่ได้ตัดสินก็ถือว่ายังไม่ผิดใช่ไหมฮะ
อ่าฮ่าฮ่า
ยกเว้นจะไปร้องให้เขาหยุดการกระทำไง
อ่ะสมมติอาจจะขายชาติอาจจะเป็นเรื่องความมั่นคงสมมตินะอาจารย์สมมติผมผมผมนึกได้แบบนั้นว่าว่าเหมือนแบบพรรคการเมืองไปเอื้อเกื้อหนุนกับประเทศอื่นแล้วความมั่นคงภายในพังไปก็เลยต้องยุบกันแบบฉุกเฉินอันนี้อันนี้ผมยกเป็นเคสให้ให้อธิบายได้ประมาณอย่างนั้นพอจะได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่ามันไอ้กฎหมายการสมาคมเนี่ยมันก็มีหลายข้อเช่นแบบว่ารวมกลุ่มกันเพื่อจะแบ่งแยกดินแดนอย่างเงี้ย
อ่าอย่างนั้นความมั่นคงครับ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 
นะ หรือว่าหรือว่ามีการใช้กองกำลัง
อ่าครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ให้คุณวัฒนพงศ์ลองเดาดูว่าตั้งแต่ตั้งแต่ฝรั่งเศสเขาเริ่มมีให้ยุบพรรคการเมืองเนี่ยเขายุบไปกี่พรรคแล้ว
โหยอาจารย์อันนี้ยากจริงอ่ะไม่กล้าตอบเลยอาจารย์ข้อนี้ผมขอข้ามไปทำข้ออื่นก่อน
แหมโทษนะฮะ
ฮะ
เดาเป็นตัวเลขเนี่ยคนเขาตีความกันทุกๆสองสัปดาห์นะตัวเลขอ่ะ
ฮะ อ่ะฮะ
เนี่ยคนไทยเขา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 ถนัดเดาเรื่องตัวเลขมากเลยสองสัปดาห์เขาก็เดากันได้เดากันเดากันเก่งเดากันตลอดเวลาเลยไม่รู้โอ้แม็กคือถ้าพงลองเดาเป็นตัวเลขเนี่ยหัดหัดเดาบ้างสิครับ
อาจารย์อะยากไม่เอานี่ถ้าผมทำข้อสอบนะผมต้องขอช้อยส์หรือไม่ผมก็จะข้ามข้อนี้ไปก่อนข้อนี้ยากขอขอไปทำข้ออื่นก่อนนี่
อ่ะ ขอ ขอช้อยนะครับขอช้อยนะอ่าข้อกอนะครับห้าสิบพรรค
<laughs> โอ้โห
นะ
อืม
ข้อขอนะครับอ่าตีให้ร้อยพรรคนะ
ครับ
เอ่อข้อคออ่าสิบพรรค
คอสิบพรรคอืม
กอไก่ห้าสิบขอไข่หนึ่งร้อยคอควายสิบพรรค
อาจารย์คือถ้ามองว่าพรรคการเมืองเขาเหมือนสมาคมผมว่าก็ต้องยุบไปเยอะนะ อันนี้อันนี้ผมเดาอาจารย์ตีตีความตีความ
นี่ นี่
เยอะไหม
แล้วเขา
เออ
เห็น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 นักวิชาการบ้านเราบอกว่าโอ้ฝรั่งเขาไม่ค่อยยุบพรรคกันนี่เขาเป็นประชาธิปไตยเขาไม่ทำลายพรรคการเมืองมีนักวิชาการบางคนพูดแบบนี้นะ
โอ้ถ้าจะไม่จริงแล้วล่ะอย่างนั้น
เห็นไหม
<laughs> เฮ้อ
ทัศนพงษ์เนี่ยฉลาดเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยนะก็ตอบได้ถูกต้องทุกอย่าง
ฮะ
เยอะมากครับคือร้อยกว่าพรรคเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมอืม
นะ เห็นไหม
อืมอืม
แล้วยุบล่าสุดเนี่ยก็เมื่อประมาณต้นปีต้นปีนี้ก็ยุบไปอีกล่าสุดแล้วก็ปลายปีที่แล้ว โอ้ยจะไปช่างยุบซะเกิน
เออ อืมอืมอืม
<laughs> ผมก็เล่าให้ฟังว่าแต่เขาก็ไม่ได้เกิดปัญหาที่คนออกมาโวยวายว่านิติสงครามนะ
เออ
ไม่ได้ออกมาโวยวาย
อาจารย์เดี๋ยวก่อน เออคนคนที่พูดนี่เขาเป็นด็อกเตอร์ทางฝรั่งเศสหรือเปล่าอาจารย์คือผมก็งงสิเอ้าแล้วทำไมเขาเป็นด็อกเตอร์ฝรั่งเศสคือเวลาผมได้ยินเรื่องราวที่ท่านเล่าอันนี้อันนี้ขอติงท่านฐานะที่ก็ติดตามฟังบ้างอะไรบ้างสายทางนั้นคือบางทีเล่าเรื่องแล้วเอ๊ะเล่าไม่จบคือเล่าปฏิวัติฝรั่งเศสเสร็จแล้วไม่บอกเลยว่ามันต้องไปผ่านยุคนโปเลียนบ้านเมืองพังไปร้อยปีกิโยตินตัดคอกันอุตลุดไม่เห็นพูดเลย <laughs> พูดแต่ล้มเจ้าแล้วไงต่อหรือขณะเดียวกันเรื่องยุบพรรคเนี่ย
ก็นี่นะครับ ก็นี่ คุณคุณวัฒนพงษ์เนี่ยก็เลยโทรมา ชวนผมคุยผมก็เลยได้มีโอกาสได้เล่า
ใช่
เรื่องการเมืองฝรั่งเศสการยุบพรรค
ฮะ
คืออย่างอย่างของเอ่อเกาหลีใต้เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องปกตินะก็คือว่าคำว่าปกติผมพูดในความหมายว่า
ฮะ
มันเป็นอำนาจตามรัฐธรรมนูญที่รัฐประธานาธิบดีเขาเห็นว่าเขาใช้วินิจฉัยเขาไงว่า
ครับ อืม
มันจะฉุกเฉินอ่ะ
อืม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 
ซึ่ง มันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้
ห้า
แต่เขาก็มาจากการเลือกตั้งไงเขาก็มีสิทธิ์จะวินิจฉัยเขาเป็นประธานาธิบดี
อืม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 
ทีนี้เขาก็ออกแบบไว้ดีว่าถ้าแบบประกาศกฎอัยการศึกไปแล้วก็ต้องรีบแจ้ง
อ่า
สภาอ้าว
ค่ะ
สภาก็โอ้โหก็รีบก็รีบประชุมเลย
ตีหนึ่งอาจารย์
เออเห็นไหม
<laughs> เจ๋งจริง
ปกติปกติสภาเขาจะประชุมยากนะเพราะมันหลายคน
นั่นน่ะสิฮะนี่ตีหนึ่งมากันร้อยเก้าสิบคนครบเป๊ะเลย <laughs> เออเกือบเกือบเกือบเต็มพัก
ครบเลยนะครับ อาก็ถูกแล้วไงก็ก็ดุลกันไป
ฮะ ครับ
อ่าถ้าถ้าบ้านเราอยากจะได้เขาเรียกนะอยากจะได้แบบว่าเออ ตัวแบบมาใช้ของเราเนี่ยประกาศอัยการศึกเนี่ยก็ให้อำนาจทหารประกาศได้อะไรเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ ฮะ อืมอืม อ่าครับ
เอ่อก็ถ้าเราไม่เห็นด้วยแล้วก็ไปแก้ซะ แต่ว่า ถ้าเราคิดว่าทหารในบางพื้นที่อะไรเขามีสิทธิ์จะประกาศนะฮะก็แล้วไปก็ก็ต้องคุยกันน่ะ
ฮะ
เราคุยกันว่าอะไรเหมาะสมหรือว่าเรื่องยุบพรรคเราบอกว่า
อือฮึ
ศาลรัฐธรรมนูญไม่ฝักใฝ่ทางการเมืองแต่ฝักใฝ่สถาบัน
อืม
อ่ะเอางี้ถ้าเขาฝักใฝ่สถาบันเนี่ยถามว่าดีกับฝักใฝ่การเมืองไหมล่ะ
โธ่
เอาผมไม่ได้บอกว่าใครถูกใครถูกใครผิดนะ
เข้าใจเข้าใจอาจารย์อืม
สถาบันเราไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเอาไม่ไม่ยึดโยงแต่ไม่ยึดโยงนี่มันก็ดีเวลามีเรื่องมีราวกันเนี่ยก็เป็นกลาง
อือฮึ อืม
ครับ
อืม
แต่กลางยังไงคุณจะบอกว่าท่านไม่ท่านท่านท่านเอียงเออแต่ท่านก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งท่านไม่ได้จะต้องแคร์เสียงของนักการเมืองนะ
อือฮึ
แต่ท่านก็เห็นความสำคัญของประชาชนโดยรวมนะถ้าไม่ได้มองว่าจะต้องเป็นคนที่
อืม อืม
แหมถวายความจงรักภักดีกับท่านเป็นพิเศษ
ห้าครับอืมอืมอืม อาจารย์ดังนั้นถ้าเราเทียบกันมันก็ไม่เป๊ะนักกับเกาหลีใต้อย่างที่บอกรอบนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยเกี่ยวกับทหารเท่าไหร่คือทหารเขาเขาถ้าถูกสั่งประธานาธิบดีสั่งเขาก็ออกมาทำไปตามหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญกำหนดแต่สุดท้ายก็ก็เดินเลยละตอนนี้จริงๆเกาหลีใต้เนี่ยเป็นเรื่องระหว่าง
ใช่
ระหว่างนักการเมืองกับนักการเมืองคือหมายถึงว่าเป็นนักการเมืองด้วยกันทั้งหมดเลยไม่ได้เกี่ยวกับภาคส่วนของข้าราชการประจำนักแต่เผอิญนักการเมืองเขาอาจจะมาจากอัยการในอดีตอะไรก็ว่าไปทีนี้อาจารย์กลับมาที่เมืองไทยอาจารย์เปรียบเทียบให้เห็นไปถึงการยุบพรรคเปรียบไปถึงฝรั่งเศสด้วยทีนี้พอเรามองว่าประเทศไทยมาพูดถึงการปฏิวัติอาจารย์อันนี้ผมพาไหล
ใช่ครับ
<laughs> แอบถามอาจารย์ต่อ
ได้ได้ครับได้
อาจารย์ประเด็นคือเอาแล้วเราจะต้องปกป้องการปฏิวัติโดยการออกกฎหมายอะไรแล้วเขาก็บอกว่าถ้ามันอยู่ในรัฐธรรมนูญเดี๋ยวรัฐธรรมนูญก็โดนฉีกมันจะวนไปวนมา อาจารย์ศาสตราจารย์ทางรัฐศาสตร์ต้องหวังพึ่งอาจารย์นี่แหละครับอาจารย์บอกยังไงฮะ
เออถ้าถ้าตอบแบบรัฐศาสตร์ก็ต้องไม่ได้ไม่ไม่ต้องเป็นเน้นที่กฎหมายไง
เออ
ถ้าตอบแบบนักรัฐศาสตร์ก็ไม่เน้นที่กฎหมายเน้นแต่เงื่อนเน้นในเงื่อนไขทางการเมืองว่า เออเอาแต่ว่าในแง่หนึ่งเราก็มีพระราชบัญญัติการชุมนุมที่สาธารณะสองห้าห้าแปดอาจจะบอกไม่เน้นกฎหมายก็ไม่ได้ผมผมก็มีส่วนในการทำให้มันเกิดพรบ การชุมนุมตัวนี้นะครับ
ใช่อาจารย์อาจารย์มีส่วนผมถึงบอกว่าต้องนึกถึงอาจารย์อาจารย์
อ่า
คือนึกถึงอาจารย์ชัยยาตั้งแต่ฉีกบัตรเลือกตั้งเลยล่ะอาจารย์โหอารยะขัดขืน
คือ แหมพูด พูดเรื่องอื่นบ้างที่ฉีกบัตรเลือกตั้งผมเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ
จริงอันนี้เข้าใจอาจารย์เป็นศาสตราจารย์เป็นนักวิจัยดีเด่นหลังจากนั้นอีกมากมายแต่ตอนฉีกบัตรเลือกตั้งอาจารย์คือสำหรับวาดวาดมองว่าเป็นอารยะขัดขืนที่คือคือมีอารยธรรมจริงๆอาจารย์อารยะจริงอ่ะสุดท้ายแล้วรับผลของการตามมาอย่างที่อาจารย์ก็เล่าให้ฟังตลอดอย่างอย่างที่เราทราบ
ที่แล้วเนี่ย เออ ก็ ฉีกเสร็จแล้วก็มอบตัวเลยนะในหน่วยโรงพักในคูหาเนี่ย
ใช่อาจารย์ฉีกเสร็จแล้วมอบตัว ใช่ใช่ใช่
ที่จริงไม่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 มอบก็ไม่ได้หรอกว่าตำรวจเขายืนอยู่ทุกคูหานะครับ
เดี๋ยวเขาตามจับ <laughs> อาจารย์ต่อฮะทีนี้อาจารย์มองว่าให้มองเหตุปัจจัยของของมันแทนที่จะมองแต่กฎหมายอาจจะขยายฮะ
คืองี้ครับคือการชุมนุมที่เรื่องที่จริงการการรัฐประหารสมัยนี้เนี่ยมัน มันจะต่างจากสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
อยู่ดีๆก็เข็นรถถังออกมาได้แล้วก็ไปปิดสถานีวิทยุโทรทัศน์อะไรพวกนี้นะ
อืมอืมอืมฮ่าฮ่า
โดยที่ไม่ได้มีประชาชนอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลยไง
ครับ
แต่ว่าไอ้สองครั้งหลังเนี่ยนะครับคือสิบเก้ากันยากับยี่สิบสองพฤษภาเนี่ย
อือฮึ
มันมีประชาชนออกมาทั้งสนับสนุนทั้งต่อต้านรัฐบาล
ฮ่า
แล้วก็เป็นจำนวนเยอะแล้วก็ ชุมนุมยืดเยื้อนะฮะ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขในการเกิดรัฐประหารเนี่ยของไทยเราเนี่ยในยุคสมัยใหม่เนี่ย
ครับ
นับตั้งแต่สี่เก้ามันต้องมีเรื่องของมวลชน บนท้องถนนเกี่ยวข้องด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามี ครับปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการชุมนุมที่สาธารณะมันก็จะ ช่วยตีกรอบนะฮะตีกรอบการการลงถนนหรือว่าการยืดเยื้อ แล้วก็รวมทั้งการรักษาความมั่นคงความปลอดภัยของผู้ชุมนุมด้วยว่า ไม่มันจะทำให้ ตำรวจเขาควบคุมไม่ให้มีมือที่สามได้ง่ายมือที่สามนี่ก็เป็นตัวปัญหาอันหนึ่งนะฮะ
อา ครับ ๆ ครับ ๆ
ที่จะทำให้เกิดเรียกว่าจะต้องมีการประกาศกฎอัยการศึกหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้พรบตัวนี้ก็จะช่วย
เสียชีวิตอะ อืม ครับ
นะครับขณะเดียวกันในเงื่อนไข เงื่อนไขทางรัฐบาลเนี่ย
อืม
มันก็รัฐบาลก็ทำอะไรก็บางที มันก็แปลกนะ
อืม
คือไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็ดีนะครับ
อืม
ไอ้เรื่องพรบกลาโหมอะไรเนี่ย
ค่ะ
มัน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 จำเป็นต้องทำไหมอ่ะ
อืม <chuckles>
คือเข้ามาทำงานไม่ถึงร้อยวันเนี่ยทำไม ดึงแต่เรื่องอะไรที่มันล่อแหลมฟ้าผ่า สายล่อฟ้าทั้งสิ้นเลยเนี่ย
เออ ค่ะ
นะฮะสายสายล่อฟ้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่มันก็ต้องอยู่ด้วยกันมันก็ต้องพยายามที่จะทำยังไงไม่ให้เกิดเงื่อนไขทางการเมืองซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายนะ
อา ค่ะ
นะครับแต่ว่ากฎหมายมันก็ช่วยตีกรอบการชุมนุม
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกัน เอ็ม โอ ยู ก็ดีหรือว่าพรบมันก็ต้องผ่านสภงสภาอะไรอีกแหละ
ค่ะ
นะฮะมันก็ถือว่า
อืม
คนจะชุมนุมก็ต้องใจเย็นๆก็รอเวลาหน่อยว่าให้กระบวนการ มันเป็นไปตามนั้นดูผลเป็นยังไงนะครับ
อือ ๆ ๆ
รวมรวมทั้งไอ้ชั้นสิบสี่ก็ดีนะครับ
อืม <chuckles>
ไอ้การครอบงำพรรคการเมืองจากคนนอกพรรค
ค่ะ
ก็ส่งไปให้ปปชกกตครับศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่รับเรื่องก็ดูไปตามกระบวนการ
ค่ะ
นะครับก็
ค่ะ
แหมคุณนายกเราก็เข้ามาไม่เกินไม่ถึงร้อยวันคุณทักษิณแกก็พูดถูกนะเมื่อวานสองวันก่อนแกบอกว่า สมัยนี้มันไม่ต้องใช้รัฐประหารแล้วมันมี
อา เนี่ย
การอื่น
ๆ เมื่อวานนี้เองอาจารย์ อืม ฮึ ๆ ๆ
เออผมว่าแกก็พูดตรงใจผมนะ
ค่ะ
ว่ามันมีวิธีการอื่นที่จะทำให้เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ย
ครับ
แกไม่ได้บอกแกจะไม่เปลี่ยนนะ แกบอกสมัยนี้มันมีวิธีอื่นเยอะแยะแล้วผมก็ว่ามันก็ถูกต้องนะแกพูดถูก ก็แต่ว่ามัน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 จะใช้มันจะเอาเอาใจร้อนไม่ได้เอาสมมติถ้าลงลงถนนแล้วอยากจะขับไล่รัฐบาลมีคนเป็นเอฟ
ค่ะ ค่ะ
ซี ใน Facebook ผมก็ถามมา
<chuckles> ครับ
ผมก็บอกว่า ลงถนนเนี่ยเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญแล้วก็สิทธิตามพรบ
อืม ครับ
การชุมนุมสาธารณะสองห้าห้าแปด
ค่ะ
ก็ทำไปสิ ก็ไม่เป็นไร
อืม
นะมันเป็นสิทธิตามกฎหมายนะครับขณะเดียวกันไอ้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ค่ะ อืม
นะครับ มันจะไปเร่งเร่งรีบอะไรมันก็แต่ มันก็มันก็ต้องเป็นตามกระบวนการนะนะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ร้อยวันนายก แพทองธารเนี่ยร้อยวันแม่ให้เวลาหน่อยนะครับ
เออ ฮะ ฮะอาจารย์มองโอ้ดูเหมือนอาจารย์มองว่า มันยังมีโอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนมือรัฐบาลโดยไม่ใช่วิธีรัฐรัฐรัฐประหารอาจารย์แต่ล่าสุดเราก็เห็นคุณเศรษฐากระเด็นออกไปก็กลายเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนี่ก็ไม่ได้มีรัฐประหารอะไรนะเอาล่ะแต่เขายังอยู่ในพรรคเดียวกันแต่มันก็เป็นการเปลี่ยนรัฐบาลจริงๆหรืออันนี้คือประเด็นที่ที่ที่คุณทักษิณต่อเอ่อเอ่อพูดหมายถึงยังไงคือผมไม่รู้จะเดาคุณทักษิณแกหมายถึงอะไรแต่ว่าเดี๋ยวผมขอต่อในออนไลน์อีกสักสองสามนาทีนะครับอาจารย์ชัยยันครับอาจารย์มองว่าไอ้การเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐบาลโดยไม่ได้รัฐประหารอะไรอันนี้มันมันหมายถึงอะไรในในในทางที่แกพูดถึงฮะอาจารย์ฮะ
คือแบบแบบเบื้องต้นเลยนะฮะก็คือว่าเสียงแตกในพรรคร่วมเนี่ย
อ่าก็ปกติ
อันนี้อันนี้ปกติเสียงแตกในพรรคร่วมเอาอย่าง
อืม อืม
ฝรั่งเศสก็อีกแล้วนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสก็ไปแล้ว
ใช่เมื่อเร็วๆนี้เองอาทิตย์ที่แล้วฮะฮะ
อ่าเห็นไหม
ครับ
อ่าทีนี้ นอกจากเสียงแตกแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบนะฮะตรวจสอบเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเช่น
ครับ
เอ่อ ร้องศาลรัฐธรรมนูญคุณสมบัติต้องห้ามหรือว่าร้องเรื่องเกี่ยวกับการครอบงำพรรคการเมืองให้กกตชงเรื่องขึ้นมา
อือฮึ
นะครับอะไรแบบนี้เนี่ยอันนี้การครอบงำเนี่ยมันก็ทำให้เปลี่ยนได้ไงเพราะว่าถือว่าทำผิด
อืม อืมอืม
กฎหมายอ่ะ
ครับ
กฎหมายเขาไม่ให้มีคนนอกเข้ามาครอบงำใช่ไหม
อือฮึ
อ่ะ ก็ ก็ก็เนี่ย มันก็เกิดได้หลายอย่าง
เออ <chuckles> เห็นไหมดังนั้นการที่คุณทักษิณพูด อดีตนายกพูดและอาจารย์ชัยยันศาสตราจารย์ดรชัยยันชัยพรพูด ก็เป็นจริงอย่างนั้นดังนั้นดูเหมือนการรัฐประหารมันไม่ใช่ประเด็นที่ต้องหยิบแบบแบบแบบมาถกเถียงอะไรกันใหญ่โตอีกต่อไปแล้วหรือ อาจารย์มองว่าการรัฐประหารมันยังจะกลับมาในประเทศไทยไหมซึ่งเราเชื่อกันทุกคนว่า มันยังจะกลับมาได้อยู่ดีแหละอาจารย์อาจารย์ประเมินยังไงในอนาคตจากวันนี้ไปฮะ
อ้าว ผมพูดมาตลอด หลังๆเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ว่ามันไม่มีแล้วรัฐประหารนะ
โอ้
พูดมาตลอดเลย
ฮะฮะ
นะครับพูดมาตั้งแต่มีพรบการชุมนุมในที่สาธารณะนะฮะ
ครับครับ
เอ่อแล้วขอโทษเอ่อผมก็ดูว่า ตั้งแต่มีรัชกาลใหม่เนี่ย
ครับ
ไม่มีรัฐประหารแล้วก็จะไม่มีตลอดไป
อืมหืม เพราะ
เพราะว่าอย่างนี้ครับนอกจากการรัฐประหารเนี่ยมันใครบอกว่ารัฐประหารจะเปลี่ยนรัฐบาลได้เร็วโอ้คุณต้องไปชุมนุมยืดเยื้ออีกกี่เดือนก็ไม่รู้
อืม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
มันไม่ใช่เร็วนะ
ฮะ
ไม่เร็วนะอย่างกำนันสุเทพ
โอ้เป็น เป็นปี
จูงกำนันนานนะ
เป็นปีปีใช่จำได้ฮะอืมอืมอืม
หลายเดือน ฮะ ทีนี้อะไรก็แล้วแต่เถอะ ถึงเวลาเขา ก็เนี่ยตั้งแต่ปีหกสามมาก็จะมีการ เอ่อม็อบเยาวชนก็จะเป็นต่อต้านสถาบันว่าเนี่ย สถาบันอยู่เบื้องหลังรัฐประหาร
โถ
วัฒนพงศ์เคยได้ยินไหม
ได้ยินคนก็เขาพูดกันนะฮะ อืมอืม
อ่าให้แบบว่าพูดพูดแบบว่าให้พูดให้ประชาชนเข้าใจว่าเนี่ย ในหลวงท่านเนี่ยเซ็นรับรองรัฐประหารมันไม่มีการเซ็นรับรองรัฐประหารหรอกมันไม่มีนะฮะ
อืม ฮะ
และไอ้ไอ้ไอ้ต้นต้นต้นตอของคำว่าในหลวงรับรองรัฐประหารมันไม่ได้มาจากคนไทยนะ
เออ
มันมาจากอีตาพอลเฮนรี่เขียนหนังสือ The King Never Smile ที่เผยแพร่แค่เผยแพร่เริ่มต้นเผยแพร่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
จำได้อาจารย์ อืมอืมอืม
เนี่ยแล้วมันก็ยาวไปถึงตรงนี้เพราะนั้นการทำรัฐประหารเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยมันกระทบกระเทือนสถาบันในฐานะประมุขของรัฐที่ลงนามเอ้าก็ทีประธานาธิบดีฝรั่งเศสประกาศกฎอัยการศึกใช่ไหม
อืม อือฮึ
แกจะแกแทบจะถูกถอดถอนเลยไง
อืมอืมอืมเกาหลีใต้นี้อืมอืม
นี้พอพอพอประมุขของรัฐเนี่ยมาถึงเวลาคุณ
อืมอืม
คุณมีความขัดแย้งกันคุณทำรัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
เสร็จแล้ว เขาก็ต้องมีการเซ็นนะฮะ
อืม
เช่นแต่งตั้งผู้รักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
อืมอืม
แต่งตั้งผู้รักษาพระนคร
ครับ
นะครับหรือไม่ก็เซ็น ลงนามในธรรมนูญการปกครองชั่วคราว
ฮะ
นะ ไอ้ไอ้ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยถ้าถ้าไม่เซ็นมันบ้านเมืองก็ลุกเป็นไฟ
อืมฮึ
เพราะว่าถ้าไม่เซ็นพวกยึดอำนาจกลายเป็นกบฏ
อือฮึ
นะเซ็น
ฮะ
พวกนี้ก็อยู่ใน เซ็นเนี่ยพวกนี้ก็ต้องอยู่ในกฎหมายนะ
ครับ
อยู่ในภายในภายในกรอบของระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญถึงแม้ยังไม่มีแต่การที่พระองค์เซ็นก็แปลว่าพวกนั้นเนี่ยยังเห็นพระองค์สำคัญ
อืม
แล้วก็ต้องเกรงเกรงใจก็เหมือนเนี่ยเหมือนที่ผ่านๆมาเรา เอ่อ ขอโทษนะฮะ พูดถึงต่างประเทศเยอะเนี่ยทั้งที่ผมไม่ได้เป็นอาจารย์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ผมถูกคุณวัชรพงศ์หลอกล่อมา อย่างประเทศบังคลาเทศที่ปีที่แล้วเกิดเรื่องวุ่นวายเยอะมากเลยนะที่นายกบินหนีไปเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
เอ้าตอนนายกคือประชาชนออกมาประท้วงเยอะ แล้วนายกบินหนีออกไปแล้วอยู่ดี นายพลเวเกอร์เนี่ยแกขึ้นมาบอกว่า ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วผมก็ไปหา หากฎหมายหารัฐธรรมนูญว่าใครเป็นคนตั้งแกขึ้นมา
อือฮึ
อุตส่าห์ติดต่อไปที่สถานทูตไทยประจำบังคลาเทศนะผมไม่ใช่เฉยๆนะ
อืม ฮะ
ก็ปรากฏว่าค้นเท่าไหร่ก็ยังไม่หาหากฎหมายตัวนั้นไม่เจอก็ปรากฏว่าอยู่ดีๆแกก็เข้ามา take control สถานการณ์น่ะ
อืม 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 อืมอืมอืม
นะฮะ ให้ control สถานการณ์เสร็จแล้วตอนหลังเนี่ย ตัวประธานาธิบดีบังคลาเทศก็ยังอยู่นะ
ครับ
แต่หมายถึงว่า take control แล้วในที่สุดแล้วก็ต้องมาออกกฎหมายย้อนหลังให้ให้อำนาจแกแล้วก็ตอนหลังก็มีเขาเรียกว่ารัฐบาลรักษาการที่ไปเชิญ
ฮะ
เอ่อคุณอะไรที่ยูนุสอะไรนั่นน่ะ
อ่าฮะฮะฮะ
ฮะ ทีนี้ผมกำลังคิดว่าของของของบ้านเราเนี่ย
ครับ
ถ้าท่านท่านในหลวงเนี่ยดีนะที่นายพลเวเกอร์แกไม่ไม่รู้แก่อำนาจ
อืมฮึ อืม
แกขึ้นมาอยู่แกขึ้นมาควบคุมสถานการณ์โดยไม่มีกฎหมายรองรับแต่แกก็ยังใช้อำนาจในขอบเขตที่แกเห็นสมควร
ฮ่า
แต่ของบ้านเราเนี่ยถ้าอยู่ดีๆขึ้นมาเนี่ยแล้ว
อืม
ขอโทษนะไม่มีอะไรไปครอบเขาไว้ว่าเฮ้ยเองต้องอยู่ภายใต้ปรมาภิไธยนะถึงแม้เองยึดอำนาจเนี่ยนะ
อืมฮึอาจารย์อืม
ที่แก ที่แกใช้เนี่ยจอมพลสฤษดิ์สองพันห้าร้อยเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
ใช่ อืมอืม
นะฮะ
อืม
ไม่มีใครทูลรับสนองเนี่ยในหลวงก็เซ็นต้องให้ อยู่ในกรอบอ่ะ
อืมอืมอืม
นะครับต้องคิดในหลายๆมุมหน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐประหารผมคิดว่ามันไม่มีแล้วล่ะราชการนี้ยังไงก็
ฮะ
เอ่อเราก็ต้องเรียกว่าต่อสู้อดทนกันไปตามกระบวนการกฎ รัฐธรรมนูญกฎหมายพรบต่างๆเท่าที่มีขณะเดียวกัน นักการเมืองก็อย่าลูกแก่อำนาจหรือว่าจะเหลิงที่บอกว่าไม่มีรัฐประหารแล้วนะครับ
อ่า เลยสนุกกันใหญ่
มันไม่ มันไม่มีรัฐประหารแต่มันมีการชุมนุมอ่ะ
เออจริงอาจารย์ฮะอันนี้วิชาการก็ยืนยันนักการเมืองก็บอกต้องรอดูกันต่อไปอาจารย์เดี๋ยวความจริงจะพิสูจน์ตัวภายในเวลาที่ล่วงเลยไปจากนี้วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ชัยยันอย่างสูงโอ้โหอาจารย์หลอดไหลปล่อยไหลจริงๆอย่างที่เราคุยกันครับอาจารย์กราบขอบพระคุณวันหลังมาร่วมสนุกกันใหม่ครับอาจารย์วันนี้โจทย์ของอาจารย์นี้กรุณานิสิตนักศึกษามากนะครับมีการปล่อยคะแนนเล็กน้อยขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีปีใหม่ไปเลยครับครับ
ปีใหม่ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand